สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมหนุ่มกัมพูชาอาสาเล่าครับ วันนี้เรามีของแปลกของใหม่ของกัมพูชานะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ลองดูกันนะครับผม อันนี้มีใครรู้จักบ้างครับ โอ้โอ้มันจะลวกมาแล้ว โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำทุกคนรู้จักไหมอันนี้เราเรียกว่าข้าวต้มมัดนะฮะข้าวต้มมัดกัมพูชาเนาะ จะบอกนิดนึงครับว่า กัมพูชาเนี่ยเขาจะมีวันเทศกาลที่เรียกว่าวันศาสตร์หรือภาษาเขมรพูดว่าพจุมบันนะฮะพจุมบันเนี่ยเป็นงานที่มีระยะเวลายาวถึงสิบห้าวันเนาะแล้วตามธรรมเนียมของกัมพูชาเนี่ยเขาทำข้าวต้มมัดนะแล้วมันใหญ่มากครับทุกคนครับนี่นี่ดูดูดูใหญ่มากเลยนะครับผมก็มันจะมีหลากหลายเลยนะครับผมก็คือมีความคล้ายขนมไทยเราเหมือนกันแต่ จะบอกว่าในเนี้ยมันจะเป็นไส้หมูแล้วก็ถั่วเขียวนะครับผม ก็ ไส้หมูมันจะเป็นมันมันมันหมูนะเดี๋ยวผมจะลอง ทานให้ดูนะครับว่ามันอร่อยแค่ไหนเนาะก็คือใหญ่มากเลยนะฮะ ถ้าหิวมากๆเนี่ยกินหมดแต่ถ้าหิวน้อยกินไม่หมดแน่นอนครับผมเดี๋ยวลองดูครับ อืม อืม ต้องลอง อือหือ อร่อยมากครับ วันนี้ไม่ได้ขายนะ ถ้าใคร อยากกินแล้วก็อยู่ที่พนมเปญผมจะเอาไปให้เลยถึงที่นะครับ ขอเป็นคนไทยเนาะว่าคนกัมพูชาเราเนี่ยคนเขมรเนี่ยก็คือ เคยกินแล้วแต่อันนี้คือ ข้าวต้มมัดที่แบบว่าใหญ่มากเนาะผมจะบอกครับนี่เท่าแขนเลยนะ เท่าแขนเลยถ้าไม่เท่าแขน ทำแทนไม่ได้ไม่ใช่ <laughs> อืม
อิสาอะไร อิจฉาอะไรอิจฉาอะไร
อร่อยมากเลย
ยังไงปู เออปูพี่รายำนม
เลยครับใครอยากทานนะเดี๋ยวถ้าผมกลับกรุงเทพนะ เอาไปฝากเนาะอันนี้แม่ผมทำเอง รับรองว่าอร่อยมากนะ ใช้เวลาทำนาน แล้วก็ ต้มเนี่ยก็นานเหมือนกันนะฮะ ต้มประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะทุกคนกว่ามันจะสุกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวนะฮะเป็นข้าวเหนียวที่ คือ อ่ามันก็มีปริมาณค่อนข้างเยอะต้องใช้เวลานานนะครับก็วันนี้ขออนุญาตแชร์นะครับผม อืมอืม อร่อยครับ
ตกเคยเคยที่อยากจะจิ้ว